เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ทุกคนขอใช้มือกินได้ปะกูกลัวกูกลัว
นะครับอันที่สองนะครับอันที่สองมา
สวัสดีครับพวกเราเกมละกูที่เห็นอยู่สามคนอย่างนี้ก็ เชื่อหรอก
โอ้ย ทำไมทำไมทำไมป้อม
ไปเข้าไป
เมียอยากไปเที่ยวอาจจะเห็นว่ามันหายไปไหนสองคลิปไปถึงคืนแรกมันบอกเรียบร้อยแล้วเพื่อน
อ่
อ่า
หมายถึงได้กันได้กัน
า
เออใช่ เรียบร้อยเลยให้มันสบายใจก่อนกลับก็อีกดอกหนึ่งอ่า
เอ อ หมายถึงได้กัน
อ่า
อ่าใช่อ่าใช่ไปกัน วันนี้กูมีเกมมาให้เล่นด้วยไปปลายเดือนเนี่ยแม่งทุกคนประสบปัญหาแน่นอนเงินไม่มีไม่มีจะแดกที่พึ่งสุดท้ายก็คือ
อืม อะไรอ่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
คุณอ่ะเพิ่งตั้งแต่ต้นเดือนคุณป้อง
เออ
วันที่สามกูพึ่งกูพึ่งแล้ว
เออ มาเลี้ยงชาบูหน่อยดิกูว่าจะพูดเล่นคิดตังเอาแม่งนิ่งจริงว่ะ
ตอนนี้เรามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหมดสิบห้ารสชาติเราจะมาเทสว่าทุกคนเนี่ยรู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยดีแค่ไหนแรนดอมห้ารสชาติและมึงปิดตากิน
อ่า
และมาทายว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันคือรสชาติอะไรซื้อมาทุกอย่างไม่เหมือนกันเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเกมนี้พี่คิดมา
เออ
อ่า
แล้วพี่ไปซื้อมา
ใช่
ฉะนั้นพี่รู้หมดเลยว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มึงก็ดูดิให้ให้ดูก่อนเลยคืออะไร
คิดมาอย่างเงี้ยทำโทษเลยไหม
เออทำโทษเลย
รสมันคลาสสิกทุกคนเคยกินหมดแล้วอาจจะมีคนละแบรนด์กันบ้างไม่เป็นไรเราเอารสชาติ
เฮ้ยนี่รสใหม่ไม่เคยกินเลย
เออ
ทำโทษอะไรอ่ะ
ทำโทษเหรอ
เออ
ถ้าคนแพ้
บอกเลยเหรอ
ทำแต่ว่า
ไหนไหนบอกได้ไง เดี๋ยวตั้งใจกันเกินไปโอนให้ออกก่อนใครคนแรกคนที่นั่งกินต้องปิดตานะและใครทายได้น้อยที่สุด
คือใช้สัมผัสลิ้นอย่างเดียวใช้เซนลิ้นอย่างเดียวใช่ไหม
เออเออเออ
เสียอยู่แล้ว
เออ
เออแกไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ลิ้นเนี่ยไม่ค่อยดี
พี่แก้วฉายาอะไรนะ
สุดา แล้วอย่างนี้พี่แก้วจะสดน้ำได้ไหมครับคุณป้อม
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันน้องผมซดน้ำไม่ถนัด
โอ้ยคนที่แปลกประหลาดคือคนแรกนะ
น้อยออกอ่ะคนแรกครับ
อ่า
แพ้แพ้คนที่สองนี่ชนะคนสุดท้าย
สาม
อ่า คนสุดท้ายครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะเกม แม่งให้ปิดตารอแม่งบ่นบ่น
รอนานมากนี่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ว้าวโอ้โหกูเพิ่งจะเอามาเมื่อกี้เพิ่งต้มเสร็จ
คุณมันบุญเยอะจริงๆนะคุณแก้ว
เอาจริงแม่งของอร่อยหมดเลยอ่าเดี๋ยวกูนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้ามึงอยากได้ชามไหนก่อน
เรียงมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้ามาเลยมา
อ่าในแก้วขวามือ
อ่า นี่นะครับอ่า
ไหน
อ่า
อ่าอยู่นี่ข้างหน้า
ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้แค่บอกว่ารสอะไรคุณไม่ต้องเป่าหรอกผมใส่น้ำแข็งให้คุณแล้ว
รสอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เหมือนมึงคุ้นเคยแล้วเนี้ย
แกว่าน่าใช่แกงเขียวหวานใช่ไหมเอาเงียบกันหมดเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหมว่าเฉลยดิ
ใช่ครับ
เ
อ่า
เอ๊
อ
รสนี้มึงคุ้น
เออ
รสนี้มัน
เคย
เออ
รู้อยู่แล้วมันโดด
ไม่แต่พอปิดตาแล้วมันแบบเฮ้ยมันจะใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่
มันเอกลักษณ์อะรสเนี้ย
เออรสนี้มันเอกลักษณ์ต่อไปครับคุณป้อม
รสต่อไปครับ
เดี๋ยวชิมแต่น้ำดีกว่าเส้นมันยังไงก็เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนก็กินเส้นด้วย
กูต้องกินเส้นด้วย
คนละรสชาติงั้นผมจะเอามาหลายแบรนด์เหรอ
อืม
โอ้โหอันนี้ชัดเลยอ่ะต้มยำกุ้งน้ำข้น
โอ้ย
โอ้ยเอ้ยมึงเอาให้มันยากเลยมึงเอาง่ายไปให้หมดเลยอ่ะ
อันนี้ซุปเดียวรู้เลยต้มยำกุ้งน้ำข้นแน่นอน
ถูกถูกมาต่อไปครับ
ต้องกินเส้นด้วย
กินน้ำไปเลย
มึงแล้วแต่มึงมึงอยากกินอะไรมึงก็กินไป
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มึงคิดไปเองไอ้เหี้ย มึงบ้า
พี่ป้อมมันวางซอง
มึงกูวางซองไปโดนชามตรงนี้
เสียงมันกรุ๊บเลยเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห คนที่แสบคอเลยเค็ม
แอมไม่คนได้ดีอะแต่กูคนให้แอมลืมคนอ่ะ
เออเอาจริงเมื่อกี้พี่สดเครื่องปรุง
อ่ะ
รสชาติมันยังเหมือนเดิมอยู่เลย
เมื่อกี้พี่กินเครื่องปรุงเป็นก้อนเลย
อะไรกัน
เอาน้ำ
อะไรกันอีกแล้วเนี่ย
เอาน้ำให้น้ำ
ดมก่อน
น้ำยัง
น้ำดีๆนะ
มึงระแวงกูเนี่ย
ต่อมาเลย
ต่อมาเลย
ต้มโค้งอ่ะรสชาติประมาณอย่างเงี้ยเค็มๆหน่อย
อ่าต้มโค้งนะครับโค้งไปไกลเลยครับผิดครับ
คืออะไรอ่ะ
คือรสสุกี้
กี้เหรอเนี่ย ไม่ใช่แล้วพี่พี่เอาน้ำปลาใส่ไปในซุปเลย
มึงตักช้อนขึ้นมาเองน้ำปลาใส่ได้ไง นี่ต่อไปรสนี้ครับ
แหมถ้วยสองอุ้ยสดเท่าไหร่อุ้ยรู้
เลย
ง่ายมาก
เส้นมันแปลกนะ
ญี่ปุ่นไหม
รสชาติเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะรสชาติเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
ระแวง
ระแวง
นี่กูยืนตัวตรงเลย
นี่กูนิ่งไม่ทำอะไรไม่มีใครขยับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยเนี่ย
ต้มยำอ่ะต้มยำ lobster อ่ะ
ผิดครับผม
ต้มยำ
ทะเลน้ำข้นมารสสุดท้ายนะครับคุณแก้ว
รสนี้ต้องได้กินทุกคนต้องเคยผ่าน
เฮ้ยโอ้โหกลิ่นมันคุ้นมากเลย
ใช่ทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรมาอีกแล้วมีลมผ่านมีลมผ่านได้ได้อีกแล้ว
ไม่มี
ฝนมัน
มึงคิดไปเองเฮียมึงกับเวอร์ใครจะไปทำอะไรมึงวะใครจะไปทำอะไรมึงวะมึงคิดไปเองทั้งนั้นอ่ะ
อันนี้ไวๆรสหมูสับ
ผิดครับมันคือไวไวรสคลาสสิกคือรสคลาสสิก
รสคลาสสิก
อ้าวสรุปคุณแก้วได้ไปสองรสชาติเอ้ยมีรสด้วยเดี๋ยวไม่มีใครแกล้งคุณคุณคิดไปเอง
ไม่มีอะไรเมื่อกี้เค็มมันมีแน่นอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียงลงหน้าแก้ว เอาแล้วเอาเลย
เต็มที่นะนี่กูมอบให้มึง
แหมเอาจริงทุกคนขอใช้มือกินได้ปะกูกลัวกูกลัว
ไม่ได้ตามกฎ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเรียงเลยไหม
เลี้ยงเลย
อ่ารสชาติแรกครับ
ไหนอ่ะ
ผิดผิดผิด ใครระแวงใครระแวงบอกว่ามึงระแวงมึงคิดไปเองไอ้สัสใครจะทำมึง
อืมต้มโค้ ง
รสหอยลายผัดฉ่าครับ
อ่า
ไม่ได้โกงนะครับ
เดี๋ยวก่อนหอยลายมันแห้งไม่ใช่หรอ
อ้าวก็ผมใส่น้ำให้หมดไง
เราไม่รู้เลยอ่ะ
เออเอาดิอาชามต่อไปครับ
อ่าอันที่สองต่อ
มึงก็น่าจุ่มไปเลย จุ่มไปเลย
ก็ผมดมก่อนแล้วผมค่อยเรียนเรียนสองปาก เหม็นปากเหม็นปาก
ช่วยเป่าให้ไงเดี๋ยวมันร้อน
เมื่อกี้นี้แค่ขี้นะน้ำ เนี่ยเคยกิน
รสอะไร
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งเฉยๆถูกไหม
อ่าถูกถูกถูกต่อไปครับอันนี้
ถูกถูก อ่ะ
อ๋อเนี่ย มันอาจจะง่ายสำหรับทุกคนนะแต่ไม่ค่อยกินรสแปลกๆไง
A few moments later.
เย็นตาโฟ
อ่าพีพีพี ต้มยำหม้อไฟ
ศูนย์จุดห้าไม่ได้หรอ
ไม่ได้
มาสิแล้วต่อไป
นะอ่า อาแก้วจัดให้น้องดิ
ต่อไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะเกียบตะเกียบเดี๋ยวเดี๋ยวตะเกียบตะเกียบ
ต่อไปน้ำที่สี่ครับ
น้ำที่สี่แล้วเหรอ
น้ำนี้
ใช่
ไม่ดิ
ปกติพี่แก้วกี่น้ำ
ฮะ
อะไร ทำไมพี่มาเห็น กูรู้สึกมันแยกสเติร์มันแยกสเติร์ไอ้นี่ไม่ได้
บ้าเหรอ
แต่แต่เกล็ดแต่เกล็ด กระเทียมเหรอ
มาม่าแต้มต้มไม่สุก
เออไอเนี้ยต้มยำน้ำข้น
ผิดครับ spicy lobster แห้งคุณได้หนึ่งอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้หมดยังเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งอันสุดท้าย
คุณมีโอกาสแก้ตัวสุดท้าย
อ่ะอันนี้นะครับ
เออเนี่ยวางให้มันหน่อย
ไหนอะ มึงแกล้งเกินไปแล้วมันทายไม่ถูกนะเว้ยอ๋อรสนี้เหมือนคุ้นๆตอนเด็กๆอะไรอะไร
อันนี้ครับรสนี้รส
อะไรก็
มึงระแวงกูอยู่เนี่ยอ่ะ
ตึงตาตึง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 
เออกูอยู่เนี่ยกูไม่ไปไหนแล้ว
มาม่าหมูสับซองสีเหลืองถูกไหม
อ่า
อ่าโอเค
อ่าสอง
ลองครับ
สองคะแนน โอเคมาครับพี่ป้อมคนสุดท้าย
อย่าโดนนะอย่าโดนนะ
อ่ามีทั้งหมดห้าอันหนึ่งสองสี่ห้าเรียงจากขวาไปซ้ายเอาไหนก่อน
กูไม่เคยทำกูไม่เคยทำอะไรใครเลยนะกูไม่เคยทำอะไรใครเลยนะ กูขอเรียกกันได้นี่ก่อนขอตะเกียบหนะครับ
อ่ารสนี้คลาสสิกตอบไม่ได้คือโง่ โง่
ไอ้สัตว์พริกป่นปะเนี่ย
ฮะ พี่ป่นอะไรมาครับรสอะไรครับ
ต้มยำกุ้ง
ผิดครับ
ผิดครับ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
น้ำข้น
อ่า
เออ
แหมรีบให้กูตอบแล้วใช่เลยใช่เลยอ่ะผิดผิด
นะครับอันที่สองนะครับอันที่สอง
ก็นึกว่ามึงจะตอบตะเกียบให้กู
รสอะไรครับ
ต้มยำหมูมะนาวต้มยำหมูมะนาว
เอ้ย
ผิด รสหมูสับหมูสับต้มยำ
จริงเหรอ
เมื่อกี้ต้มยำหมูมะนาว
ต้มยำหมูมะนาวอ้าวแต่มันมีหอมกลิ่นมะนาวเยอะขึ้นอ่ะ
แต่ไม่มี
พูดอะไร
มันเป็นสโลแกนเขาหอมกลิ่นมะนาวไอ้เพิ่มอ่ะกูไม่ว่าแต่ชื่อรสยังตอบผิดเลย
พูด ทะลุถึงสโลแกน แหมกลัวกลัวจะให้กูโดนให้ได้
ไม่ได้ให้โดนหรอกกูไม่ให้มึงโดนง่ายๆหรอก
อ่านี้ครับอันที่สามรสนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยที่กินเผ็ดทะละ
ไม่ใช่ต้มยำยิ่งกว่าต้มยำ
โอ้ พ่อมีไหมเขามะเขือเทศพ่อมีไหมพ่อมีไหมเขา
ฮะ
รสที่อะไรมะเขือเทศเอาขำเอาขำไม่ไหวขำไม่ไหวสัตว์เดี๋ยวก่อน
กูขำมึงกับพ่อมึงมันมะเขือเทศอันนี้อันนี้ตอบหรืออะไรไม่เลยอันนี้มันเผ็ดจริง
ซอสพริก มึงใส่ซอสพริกไปแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยอันนี้มันโกงเกินจุด
เนี่ย กูไม่ได้ใส่
ต้มโค้งต้มโค้ง
อ่ะ
เอ้ยถูก
ถูก
เอ้าไอ้เหี้ย ไม่คือกูอะรู้ว่าพอมันมีพริกมันก็เลยคิดว่าต้มโค้ง
ว่ารู้อยู่แล้วรสนี้พี่ป้องตอบ
เจ๊ ใส่ซอสพริกไปทำไม
อ่ะอ่ะรสนี้
อ่ะอันนี้สี่อันนี้สี่อ่ะไปไปครับ
แต่อันนี้ยากยอมรับเลย
แหมขำกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไอ้สัตว์
ไม่มีอะไร
อะไรเลยเหรออุ้ย
แต่ชามนี้ฟองเยอะผิดปกตินะ
อันนี้แม่งชัวร์กูเคยกินเคยซื้อมากินสองครั้งรสหมูต้มยำมะนาวน้ำข้น
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
ผิดผิดรสหมูสับต้มยำน้ำข้นครับว้า
โอ้โหไม่
วอันนี้ไม่มีมะนาวผม
อ่ะเมื่อกี้มึงบอกอะไรกูบอกหมูสับน้ำข้น มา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 
พี่ป้องตอบได้ชัวร์ง่ายปอกกล้วยเข้าปากอ่ะเอานี่ช้อนช้อน
อุ้ย ง่ายเลย
ปิดก่อน
อ่าอันนี้นะครับ
ให้มึงปรุงอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้ปรุงเลย
หมูน้ำตก
เออ ผิดผิด
มาสรุปคะแนนครับแก้วได้สองคะแนนวาได้สองคะแนนพี่ป้อมก็ได้สองคะแนน
วาได้สอง
นะ
คราวนี้เสมอกันหมดเลยทำไงดี
ง่ายๆเคยใช้แล้วไงกงล้อกงล้อพิฆาตมันต้องวัดดวงถูกป่ะมึงยังไม่เคยเล่นกงล้อพิฆาตฆาตฆาต
มามามา
กงล้อนี้จะมีหนึ่งถึงยี่สิบสี่ใครหมุนได้ตรงกลางโดนถ้ากูได้ยี่สิบแก้วได้สิบถ้ามึงอยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบโดน
มาแค่คนแรกนะวันนี้เอาห้อยพามาวันนี้เอาห้อยพามา
แต่หน้าตาโอ้ยสวัสดีครับพามา
เอามาหนึ่ง
แหมที่ได้หมดพูดผิดได้หมด
อันนี้ไม่ค่อยมีผลอยู่แล้วคำแรก
เออ สาม
สามหมุนทางไหนซ้ายขวา
สาม อันไหนก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
ทางไหนก็ได้ครับ
แล้วแต่
มึงอย่ายี่สิบก็พอ
สิบสี
สี่
โอ้ย
่
ถ้ากูได้
ตั้งแต่สี่จนถึงสิบ
สี่ถึงสิบสามอ่ะ
สิบสามอ่ะต้องโดน
กูโดนถ้าเกิดกูได้เกินสิบสี่กูรอด
โอเคไป
เอ้ย สี่ถึงสิบสามอ่ะ
สิบสามอ่ะต้องโดน
กูโดน
อยากกินรสอะไร
กินรสไหนก็ได้
ได้กินอะไรก็ได้
อุ้ยพี่ป้อมว่าเมื่อกี้นี้แอมตะโกนถามมาว่าเฮ้ยพี่รวมกันห้ารสอ่ะพี่ป้อมบอกว่าเด็กๆ
กินอะไรก็ได้ไหม
แก้วกูไม่เคยทำอะไรมึงเลยนะเว้ย
โอ้ยเหี้ย
ท็อปปิ้งเหรอ
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
มันบูดยังอ่ะ
ใส่โซดาหน่อยไหม
โกรธกูปะเนี่ย เฮ้ยผมร่วงเฮ้ยผมร่วงพี่ไม่เคยทำอะไรแอมนะ
ไหนๆพี่ก็เห็นละ
เออเอาเลย
เคยกินบิงซูป่ะ
โอ้โห
อ่า
มาม่าบ้านเตี่ยมึงเหรอกินใส่วิปครีมอ่ะ
ขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะ
อ่า
เนี่ยครับมาม่าสูตรที่เพื่อนปรุงให้ชอบไหม
ด้วยรักและห่วงใย
เวลากินต้มยำกุ้งน้ำข้นอ่ะมันเหมือนใส่นมคาร์เนชั่นอะไร
ใส่นม
กินน้ำ
อ่ะกูอยากกินเส้นมึงบังคับกูทำไม
เอาแต่แหมไหนบอกว่าทำได้ทุกอย่างไง
อ่ะทำให้กูดูหน่อยทำให้กูดูหน่อย
ก็วันเกิดเขาก็ทำ
หนึ่งคำกับหนึ่งซอสใหญ่ๆพอใจไหม
อร่อยมากที่แบบสมมตินี่ action อร่อยน่าเลยอร่อยโอ้น่าอร่อยที่สุดในโลกเลยมาม่าว้า
ดูด
ได้อย่างเงี้ย
acting ล้วน
มันแปลกมันแปลก
ล้างปากก่อน
จะกินได้อ่ะ
กินไม่ได้ไม่ดีอย่าเอามารวมกัน
ทำไมรสชาติเป็นไงบอกดิ
มันไม่ดีทุกคนอย่าไปกินอย่างนี้ที่ผมเอาเกมให้พวกคุณเล่นเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะโดนอีกแล้วไม่ได้แบบไร้สาระนะ
อ่า
ผมไปดูมาแล้วว่ารสไหนที่กินด้วยกันแล้วมันอร่อยอร่อยที่คนมาทดลองแล้วว่า
อ่า
อ๋อ
รสไหนที่มันกินคู่กันแล้วมันอร่อยมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลย
แล้วอันนี้อันนี้รสอะไร
รสรสไปกินเออไอของนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนี่เลย
พกอะไรวะเนี่ยขึ้นไม่ทันแล้วเนี่ย
ทั้งหมดนี่คือรสชาติที่เขาสรรหามาแล้วแล้วก็ทดลองกันหมดแล้วว่ากินแล้วมัน
อ่า
mix กันแล้วมันอร่อยมากมันเป็นเมนูที่เอาตัวรอดระหว่างช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนสำหรับทุกคนเนี่ยอ่ะนี่
อืม
แต่ถ้าสำหรับเราต้นเดือนถึงสิ้นเดือน
ผม ต้นเดือนต้นเดือนก็แดกกันหมดเลยไม่มีจะแดกแล้วช่วงนี้กาสปอนเซอร์เข้ามาหน่อยเถอะ
กา
กินทุกรสแล้วแหละเข้ามาหน่อย
ถ้าเข้ากูจะบอกเลยว่ารสอะไรอร่อยสุด
สาธุเข้ามากูเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือแบบอยากให้เรามาเล่นเกมหรือทำอะไรสนุกสนุกอีกอ่ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยจะถึงหนึ่งล้าน
อ่าคอมเมนต์มา
sub แล้วทุกคนขอหน่อยแก้วกับวาจะแก้ผ้าวิ่งแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
พร้อมกันทีเดียว
พี่ป้อมคนถามมาเยอะมากไข่หมูคุณอะ
ไม่มันหาซื้อไม่ได้โรงงานฆ่าสัตว์ไม่ยอมให้ออกมาบอกเลยใครหาไข่หมูได้ติดต่อผมมาติดต่อทางเมลของ gamelagu แล้วก็ส่งไข่หมูมาให้เราหน่อยหรือ inbox มาก็ได้บอกว่าพี่ป้อมไข่หมูเนี่ยมีหาให้ได้
ได้
อืม
เออทุกคนช่วยผมหาหน่อยผมกินได้จริงผมจะกินให้เลย
โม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 
อืม
สาบานไปก็ตายฟรีคนมันปอด
อ่ะโอเคทุกคนไปแล้วครับบาย